ก็มาเก็บผักเนาะแก ตึงตึงตังตัง คือเขาเป็นอะไรของเขาว่างงมาก อันนี้ปล่อยให้มันใหญ่มันก็จะใหญ่แล้วมันจะกินไม่ค่อยอร่อยนะทุกคน แล้วแต่คนชอบแต่ฉันน่าจะเก็บตอนที่มันเป็นแบบอ่อนๆเด้อ อือๆ อันนี้ก็คือต้นหลีกนั่นเองทุกคนอันนี้ อันนี้มันจะได้ปุ๋ยเยอะหน่อย เออ เขาว่าไปกินกับลาบมันอร่อยจะลองไปกินสดๆดูเขาป่ะ เวลาเด็ดต้องระวังอันนี้ เพราะว่าทุกคนดู จะบอกว่าคนที่ บ้านะใน รอรอเนี่ยก็ไม่ใช่ ครูบาหรอกนะอือฮึเป็นพวกคนงานเออ มันจะไม่ให้ออกมาข้างนอกคือ <laughs> อันนี้กูอยู่ที่อยู่อาศัยบ้านกูไงคำ เอาน้ำผึ้งอะไรมาโรยสารพัดแก ไม่ให้เราออกมาอันนั้นอันนี้เอ้ย มาทำนั่นนี่เนาะ อืม สารพัดแก จะว่ายังไง เอายอดนี้เป็นยอด มันจะได้เกิด ใหม่ที่แข็งแรง ยอดอุวะอันนี้ไม่รู้ต้นอะไรทุกคน เดี๋ยวดูว่ามันจะคือต้นอะไร ฟักทองหรือเปล่าไม่รู้แน่ใจ เออพัมกี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไปด้วย เอา เอาต้นหลีดไปด้วย ให้มันงอกใหม่ เอายอดอ่อนไป กินใบมันหอมๆทุกคน อันนี้เดี๋ยวไปเด็ด ออก อันนี้เจอหนอนจ้ะ เจอหนอนแดกไปหมดแล้วนะทุกคน โอ้ย ไม่รู้จะเอาไปไหมหนอนบก ไปก่อน โอ้ยฉันมาแย่งทากกินเหรอเนี่ย เอ้ย แกดูตัวทาก วันนี้เรา เจอทากบุก อันนี้น่าจะนอน เสียงรถเมล์ อันนี้เก็บยากเธอหรือว่าเก็บง่ายเหรอ จะลองไปจิ้มกับลาบดูว่าจะเป็นยังไง ผักอันนี้เขาว่ามันจะเผ็ดๆ อ๋อ โอเค เอา อันนี้ข้างบน ที่เอามาปลูกทุกคนดู แต่ก็ไม่รู้ไม่ใครเอามาปลูกหรือ ให้มันแตก เอ้า กูถ่ายอะไรเนี่ยตัว อันนี้ปลูกใหม่นะที่ทำต้นลีก แล้วก็อันนี้ มะเขือเทศ โทเมโต้ มะเขือเทศกับหัว อันนี้คือทำใหม่ โอเค ได้สองอันเมื่อวานนี้ อีพึ่งมาเร็วมาก นี่ก็คือผักสวนครัวนั่นเองนะทุกคน ต้องรีบเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวอีพึ่งมา แค่นี้ก่อนจ้ะ แล้วแล้วก็ ลุกหน่อยนะจ๊ะ อันนี้สวนแบบบ้านๆ ให้ดูเลย สวนแบบบ้านๆจ้า อันนี้กันไว้ไม่เวลา โพเทค When the door come ตึ้ง อ่า โอเค ไม่โดน อันนั้น ตึ้ง อ่า อือฮึ โอเค